สวัสดีครับท่านสมาชิก วันนี้วันที่ สิบห้า ธันวา มีเวลาเลยมาเที่ยวกรงเสี่ยชยุทธหัสรังสี ซุปเปอร์สตาร์นักแข่งนกเมืองไทย พร้อมกับปีเตอร์จุน ใครที่อยู่ในไลน์นี้ไม่เคยเห็นหน้าปีเตอร์จุนว่าหล่อขนาดไหนก็ชมชมได้วันนี้นะครับ จะหล่อได้วันเดียวเอง นานๆแกจะหล่อที หล่อแบบไม่เคยปรึกษาใครอ่ะ หล่อแบบไม่มีเหตุผลเลยแหละ วันนี้ก็มาช่วยเสี่ยชยุทธทำวัคซีนนกสายใต้ กี่ตัวเนี่ยวันนี้ทำวัคซีนทั้งหมดกี่ตัว
ร้อยเองเหรอพี่
ประมาณร้อยตัว ที่นี่เขาไม่ใช่กรงนกแล้วครับ เป็นอุตสาหกรรมแข่งนก
ดูจากเข็มก่อน
ทันสมัยขนาดไหนเนี่ย มือบังเลยมองไม่เห็นอยู่มุมนี้ไม่เห็น ครับมาชมอีกมุมหนึ่งว่าเขามีเครื่องไม้เครื่องมือทันสมัยขนาดไหน
มีน้ำแข็งด้วย
ไม่ธรรมดาเจ้าของกรงอาจจะดูหน้าตาโบราณโบราณแต่ก็เครื่องไม้เครื่องมือทันสมัย
เก่งไม่เก่งไม่รู้เครื่องไม้เครื่องมือเขาครบ
เครื่องมือเป็นต่อไว้ก่อน
เก่งไม่เก่งเราไม่รู้
เดี๋ยวจะมีเรื่องเล่ามุมสนุกสนุกหลังจากฉีดยาเดี๋ยวเราเรามาฟังเสี่ยชยุทธเล่าให้ฟัง ความแน่นอนอะไรนะความความแน่นอนคือความไม่แน่นอนใช่ไหมชยุทธ
ใช่
ครับเดี๋ยวฉีดยาเสร็จจะมีเรื่องเล่าให้ฟังขำๆครับ ครับเดี๋ยวจะให้สมาชิกดูวิธีฉีดเน้นๆเลยนะฮะว่าปลอดภัยขนาดไหน
ต้องดึงคอเนี่ย
อ่าดึงคอ
อาจจะไม่เห็นภาพเพราะขนมันเยอะ ใช้ความชำนาญ
ไม่ใช่ตัวอย่างฉีดเสร็จชักแดกแดกในเสียของเลยนะ
ไม่มีทางเขียนมาเป็นพันแล้วเรื่องง่ายหรอ
ครับนี่เป็นนกสายใต้ที่ขึ้นกรงมาแล้วแต่ยังบินไม่แข็ง
ก็อย่างนี้ก็จะเห็นกบเห็นเห็นเนื้อมากกว่าเออ
แต่นี่ก็ฉีดขึ้นหัว
ก็แล้วแต่ถนัด
อย่างนี้เห็นเนื้อเห็นนั่น
ไม่ในหลักการมันฉีดขึ้นหัวนะ
เปล่าฉีดขึ้นหัวคือเหมือนจุดว่ามันเห็นไง
มันเห็นเนื้อเห็นเออมันเห็นเนื้อ
มันเลิกขึ้นไปไง เปิดขึ้นไปแล้วมัน
เพราะเมื่อกี้นี่ฉีดไม่เห็นเนื้อแต่ว่าอาศัยอาศัยว่าเราจับมันนะ
แต่ต้อง